เย้ รายการลุยขอบสนามกับพี่เชาครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับช่อง T สปอร์ต แชแนล นะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยอำนวยการผลิตนะครับสำหรับขอบสนามของเราทุกที่นะครับฟุตบอลชุมชนตำบลหมู่บ้านฟุตบอลต่างจังหวัดนะครับอยู่ที่ไหนนะครับส่งข่าวมาบอกทีมงานของเราได้นะครับหน้าแฟนเพจนะครับลูกหนังติดล้อ ID Line TV 406 ครับถึงพี่เชาและทีมงานได้นะครับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับบางแก้วเคยได้ยินชื่อไหมฮะแต่ว่าเป็นสนามฟุตบอล เป็นสนามใหม่นะฮะสร้างได้ไม่กี่เดือนครับปรากฏว่ามีพิษโควิดมานะครับต้องหยุดลงไปนะครับแล้วก็วันนี้เปิดอย่างเป็นทางการนะครับทีมงานของเราก็ได้มาเยือนนะครับสถานที่โอโถงมากเลยนะครับอยู่กับคุณมาสนะครับสวัสดีครับเฮียสวยมากครับสนามแห่งนี้
ครับ
นะครับก็ถือว่าต้อนรับโควิดกันแล้วกัน
ครับผม
นะฮะพูดถึงมาตรการ เขาผ่อนปลนปลดล็อกก่อนหน้านั้นเห็นว่าสร้างมาได้ไม่กี่แมตช์แล้วต้องปิดไป
ใช่ครับ ปลายเดือนกุมภาพันธ์ครับ เพิ่งเปิดได้น่าจะสักประมาณ 1-2 อาทิตย์เท่านั้น ยังไม่ทันคนยังไม่ทันรู้จักเลย ต้องหยุดซะแล้ว เพราะว่า เขามีมาตรการให้ปิดล็อกให้ สนามกีฬาต้องหยุดกิจการเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดครับผม
ตอนแรกเรารู้ไหมครับว่ามันจะต้องนานขนาดนี้คือเรียกว่านึกในใจก็แค่1 สัปดาห์2 สัปดาห์
ตอนแรกคิดว่าไม่นานขนาดนี้ครับ ไม่นึกว่ามันจะกินเวลาขนาดนี้ เพราะว่าช่วงนั้นจีนก็เริ่มควบคุมได้อะไรได้แล้ว แต่เราช้ากว่าเขา เราก็เลยตอนแรกนึกว่าไม่นานแต่ไปมา2 เดือนก็กระทบพอสมควรครับ
คือปิดมารวมๆกี่เดือนนะฮะ
ประมาณ2ครับ
2 เดือน
2 เดือนครับ
พนักงานก็ต้องหยุดเหมือนกัน
ใช่ครับ
เปิดมาแล้วเตะได้กี่แมตช์เอาขอไปเตะได้จัดการแข่งขันก็เหมือนปกติมีซ้อมปกติสนาม
ช่วงก่อนปิดใช่ไหมครับ
ฮะ
ก็มี
ดำเนินการมาเรื่อย
ดำเนินการมาเรื่อยๆครับแต่ยังไม่มีการโปรโมทมาก เพราะว่าเราเพิ่งเปิดเราเพิ่งอะไร ก็ คนมาเตะก็ยังไม่ค่อยเยอะมากแต่ก็ถือว่าเริ่ม พอช่วงที่เริ่มกำลังบอกปากต่อปากครับว่าแบบมีสนามเปิดใหม่นะสนามอยู่ตรงนี้สนามมีหลังคาด้วยคนก็พอเริ่มมาปุ๊บก็ต้องหยุดทำให้ฐานลูกค้าตรงนั้นเขาก็หยุดกันหมด พอตอนนี้ได้เปิดก็ต้องตามลูกค้า
ต้องตามลูกค้าต้องบอกนะเพราะว่าเราเปิดมาได้แค่ไม่นาน
ใช่ครับ
นะครับต้องไปบอกลูกค้าว่าสนามเราเปิดแล้วนะครับสนามใหม่ด้วยสียังมีกลิ่นอยู่เลยนะฮะ <laughs> พูดถึงสนามแห่งนี้มีแรงบันดาลใจอะไรถึงอยากจะมีสนามทั้งที่เราก็เป็นเด็กหนุ่ม
ด้วยความที่ว่าเป็นคนชอบกีฬาฟุตบอลอยู่แล้ว เตะมาตั้งแต่สมัยประถมมัธยมก็วิ่งเล่นกับเพื่อนวิ่งเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยครับเตะก็ เริ่มเล่นกันแล้วจุดที่คิดว่าอยากจะมาสร้างสนามเป็นของตัวเองเนี่ยเพราะว่า มีคนเข้ามาติดต่อผ่านทางคุณพ่อว่าแบบ มีพื้นที่ให้เช่าไหม
ครับ
เขาจะเช่าทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียม
อ๋อ
พอเราได้ยินตรงนี้เราก็
เกิดไอเดียเอ๊ะทำไมเราไม่ทำ
เฮ้ย ใช่ ทำไมเราไม่ทำเองที่เราก็มีอยู่แล้วเราก็ชอบเล่นอยู่แล้ว เราก็เคยได้ไปตามสนาม
ต่างๆ
ต่างๆก็ได้ไปเห็น
ก็ไปเห็ น
ใช่ก็มีความคิดว่าเอ้ย มันน่าสนใจน่าที่จะมาทำเป็นของตัวเอง
คิดนานไหม
ไม่กี่วันนะครับ
เหรอ
ครับผม
โหใจร้อนนะเนี่ย
ครับผมก็
ไม่ธรรมดา
ต้องบอกก่อนว่าโครงสร้างของสนามเนี่ย ผมสร้างแบบโกดังให้เช่า
อ๋อ
พื้นที่หลังคาเนี่ยหลังคากับเหล็กเสาบีมที่ลงเนี่ยแล้วก็การทำพื้นเนี่ยเป็นแบบโกดังเลย แล้วพอเป็นเสาเหล็กแบบนี้มันค่อนข้างที่จะคมเพราะมันมีเหลี่ยม
อืม
อันดับแรกก็เลยต้องเอาหาพวกผ้ายางอย่างเงี้ยครับมาคุมเสาไว้
อืม
เพื่อให้เวลาเล่นเนี่ยคนจะได้ไม่ไปชนจะได้ไม่เกิดอาการบาดเจ็บแล้วก็ตรงขอบปูนสนามนะครับ
อืม อืม อืม
ก็ทำเป็นแบบ ทำเป็นโค้ง ไม่ได้ทำเป็นเหลี่ยม
อ่า
เพื่อแบบป้องกันการอันตรายที่จะมาเกิดกับคนที่มาเช่าสนามครับผม
อืมคือหลังคานี่สูงนะ
ครับผม
โล่งโปร่งสบาย
เพราะว่าเราไปเล่นมาเยอะถ้าเรารู้สึกว่ามันดี
อืม
คนที่มาเล่นก็น่าจะรู้สึกเหมือนเรา
ตัวเองสัมผัสก่อน
ครับผม
ครอบครัวเป็นครอบครัวกีฬาไหมคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อเป็นนักกีฬาฟุตบอลครับแต่ก็ไม่ถึงขั้น ไปเตะในลีกสมัยก่อนเขาจะมีถ้วยกอถ้วยขอถ้วยอะไรพวกนั้น
ถือว่าสุดยอดแล้ว
ใช่ครับแต่คุณพ่อแต่เดิมเนี่ยเขาเป็น นักเรียนโรงเรียนบางพลีราชบำรุงเขาก็เป็นนักฟุตบอลของโรงเรียนแล้วเขาก็มีเพื่อนมีกลุ่มเพื่อนที่เล่นด้วยกันนะครับเขาก็ขยับไปเล่นถ้วยกอถ้วยขอบ้าง
อืม อืมอืม
แต่คุณพ่อไม่ได้ตามไปเล่นถึงตรงนั้น
อืม
เพราะว่าก็ไปเรียนไปเดินทางตามของท่าน
อืมก็พูดง่ายๆเป็นนักกีฬาล่ะเป็นนักกีฬาฟุตบอลนะครับมีพื้นฐานนะครับแล้วคุณลูกนะฮะเล่นฟุตบอลระดับไหน
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
A B C A B C
น่าจะประมาณ 4 ครับ ก็แค่พอเล่นได้ไม่เป็นภาระเพื่อนในทีม
โอ้ คือลูกค้ามาผมลงไปแจมได้อย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับผมแต่ก็ไม่เก่งถึงขนาดไป
นะฮะ
เดินสายแข่งหรือว่าติดทีมคัดตัวอะไรพวกนั้น
แต่สนามเราก็มีทีมประจำอยู่แล้ว
ก็มีครับผม
ระดับ C นะฮะเดี๋ยวคงได้ปะทะแข่งกับทีมงานของเรา ทีนี้มาถึงพอมีสนามปุ๊บ
ครับ
หลังจากโควิดจบไปแล้วเนี่ยนะครับไม่จบนะฮะเพียงแต่ว่ามันคลายมาเรื่อย
ครับ
เรามีกลับมาแล้วในการเปิดประตูรับลูกค้ามีการแข่งขันอะไรที่กำลังอยากจะทำบ้าง
ที่คิดไว้ก็ ตอนนี้ ก็คิดว่าอยากให้ประชาสัมพันธ์ก่อน
อืม
ให้คนเขารู้จักสนามเรามากขึ้นให้มีคนเข้ามาจองอยากให้เป็นขาประจำมากกว่า
อืมอืม
อยากให้เขามาเตะเรื่อยๆแล้วก็การจัดแข่งเนี่ยคิดว่า
อืม
น่าจะมีในอนาคตครับพอเมื่อเรามีฐานลูกค้ามีคนรู้จักสนาม
เดี๋ยวทีมมาเอง
ใช่เดี๋ยวทีมก็ต้องมาเอง
ก็ทีมจากพวกนี้แหละ
ใช่ครับเขาจะบอกกันปากต่อปากว่าเฮ้ยสนามตรงนี้นะแล้วพอมีแข่งเราบอกเขาไปเขาก็จะไป บอกกันเอง อยู่ตรงช่วงหลังวัดหนำแดงครับอยู่ตั้งอยู่ที่ 39/39 หมู่ 2 ซอยหนามแดงบางพลี 15 ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับผมก็จุดสังเกตง่ายๆก็เส้นนี้เขาจะเรียกว่า
ผม
หลังวัดหนำแดงดีกว่าครับ
เอาหนามแดงเป็นหลัก
หนามแดงเป็นหลักครับผม จุดสังเกตก็คือ มันจะเป็นซอยอยู่ก่อนถึงสี่แยกเทพารักษ์ มันจะเป็นทางเชื่อมระหว่างถนนศรีนครินทร์กับถนนกิ่งแก้วมันจะเป็นเส้นขนานถนนเทพารักษ์ ผม สนามผมอยู่ประมาณช่วงกลางซอยอยู่บริเวณ คนพื้นที่เขาจะเรียกกันว่าหลังวัดหนำแดง
หลังวัดหนามแดง
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์ผมจะโทรมาจองสนามเฮีย
ถ้าสนใจติดต่อสนามก็โทรเบอร์ 0846732525 ครับผมมาร์ทครับผมโทรได้ในเวลาทำการครับผม
จองเวลาได้
จองเวลาได้ครับผม
นะครับก็1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ว่ากันไป
ครับผม
นะครับช่วงบ่ายๆอย่างนี้ก็ไม่มีใครใช้ก็อาจจะเป็นน้องๆที่ปิดภาคเรียน
ใช่ครับ
มาใช้บริการนะครับเห็นว่าเคยมีกลุ่ม
ครับ
อะคาเดมี่เข้ามาที่จะมาใช้บริการ
ตัวสนามไม่ได้ทำ academy เป็นของตัวเองครับผมเพราะว่าเปิดโอกาสให้ อยากให้คนเข้ามาเช่ามากกว่า โครงสร้างเนี่ยด้วยความที่แต่เดิมมันเป็นโครงสร้างแบบโกดัง มันก็เลย ออกมาในลักษณะอะไรเงี้ยเพราะว่า ทางบ้านก็ มีความรู้ทางด้านการสร้างโกดังให้เช่าอยู่แล้ว
อ๋อ
ครับผมก็คือพูดกันตามตรงก็คือตอนแรกอะเราไม่มีความรู้เรื่องสนามฟุตบอล
แต่มีความรู้เรื่องโครงสร้าง
เรื่องโกดังเราก็เลยใช้คำว่าทำเผื่อดีกว่าครับ
เออ
เผื่อเราทำสนามฟุตบอล ไม่เจริญรุ่งเรือง
เออ
เราก็อาจจะโละ
เอออาจจะเป็น
เราก็อาจจะทำทางที่เราถนัด
ที่จอดเครื่องบินก็ได้ หรือจอดรถตู้อะไรก็ได้นะหรือจะเป็นพวกกลุ่มเคอรี่มาใช้บริการก็เป็นไปได้นะฮะเรา
ครับผม
ทำไว้ต่อยอดเลยนะเนี่ยนะฮะใช้ได้เลยนะครับปิดซ้ายขวาก็เป็นโกดังเลยได้เลยนะฮะ
ครับผม ใช่ครับ ฟุตบอลผมว่า มันเล่นคนเดียวไม่ได้นะครับมันเป็นกีฬาที่ต้องเล่นเป็นทีม แล้วมันทำให้เราแบบสร้างความสัมพันธ์ในหมู่เพื่อน เราอาจจะแบบเฮ้ย หรืออาจจะทำให้เราพบเจอคนที่ไม่รู้จักด้วยการแบบเราไปขอแจมไปขอเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แบ่งปัน
ใช่เพราะอย่างเนี่ยอย่างตัวผมเนี่ย ตอนนี้เพื่อนๆก็เริ่มทำงานทำการกันแล้วไม่ได้เหมือนสมัยตอนมัธยมที่แบบเจอกันทุกวันอยู่รวมกันเป็นกลุ่มตลอดก็กีฬาเนี่ยฟุตบอลนี่ก็เป็นเหมือนส่วนหนึ่งที่ทำให้ได้มารวมกลุ่มกันพบเจอพบปะแลกเปลี่ยนพูดคุยกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วย
ตอนเรียน นะฮะนี่ก็เป็นฟุตบอลที่ให้อะไรหลายๆอย่างนะครับคุณผู้ชมครับทำไมถึงบางแก้วแล้วก็ออฟไลท์
ทำไมถึงต้องเป็นบางแก้วออฟไลท์
ทำไมไม่เป็นบางนาไม่ใช่
<laughs> เพราะว่า บางแก้วเนี่ยเป็นเหมือน
ก็คือที่นี่แหละ
ที่นี่แหละครับคือบางแก้วเป็นเหมือนถิ่นที่เราแบบเราเกิดแล้วเราโตขึ้นมาในที่นี่ เราก็เลยแบบคิดว่าเฮ้ย มันเราอยู่ตรงนี้เราก็ใช้คำว่าบางแก้วออฟไลท์ก็คือ ถ้าแปลตรงตัวก็คือแสงสว่างของบางแก้ว ก็อยากสร้างตรงนี้ขึ้นมาเพื่อแบบว่า ให้เราเพราะเรามีความสุขอยู่กับตรงนี้เราก็เปิดสิ่งที่เรารักของเราอยู่ตรงนี้แล้วเผื่อว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะแบ่งปันความสุขของเราให้กับเด็กๆที่ไม่มีโอกาสในอนาคตเนี่ยครับ เราอาจจะเปิดรับสอนให้เด็กที่ไม่มีโอกาสเนี่ยได้เข้ามาเรียนเผื่อเขาจะสามารถเอาไปทำเป็นอาชีพได้ในอนาคตอย่างเงี้ยครับ
บางแก้วแสงสว่างนะครับย้ำที่อยู่เผื่อแฟนๆรายการของผมอยากจะมาเตะฟุตบอลบ้างครับหลายคนอยู่ที่นี่แถวสมุทรปราการ
อ๋อ ครับผมก็ย้ำอีกครั้งครับก็ตรงนี้สนามชื่อว่าบางแก้วออฟไลท์นะครับตั้งอยู่บริเวณหลังวัดหนามแดงครับอยู่ซอยหนามแดงบางพลี15ครับตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีครับหรือสนใจเช่าสนามหรือมาไม่ถูกสามารถโทร 0846732525 มาร์ทครับผม
เอาละครับเร็วๆนี้นะครับเราจะมีแมตช์พิเศษนะครับระหว่างทีมลูกหนังติดล้องเรากับทีมบางแก้วออฟไลท์นะครับ
ครับผม
ติดปลายนวมนะครับน้ำคนละขวด
ครับผม <laughs> ยินดีครับผมยินดีต้อนรับครับผม
ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นแขกรับเชิญในช่วงเบรกแรกนะครับในเบรกที่2เนี่ยเราจะไปติดตามกลุ่มของปีศาจปูนะครับหรือว่าสมุทรปราการยูไนเต็ดนะครับซึ่งก็มองทิศทางแล้วนะครับการสู่อาชีพของฟุตบอลไทยลีก4นะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณมาสขอบคุณสูงครับท่าน
ครับขอบคุณนะครับ
เราจะพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาในเบรกที่2นะครับเรายังไม่ไปไหนนะครับยังอยู่ตรงที่บางแก้วออฟไลท์นะครับเพราะว่าเราสนใจแล้วนะครับสำหรับจากโกดังมาเป็นสนามฟุตบอลครับช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ